ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับ จี๊ปแรงเกลอร์ สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์ที่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของสายลุย พร้อมอัปเกรดใหม่ๆ ที่ทำให้มันน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม Wrangler ถือเป็นไอคอนในวงการออฟโรดมาโดยตลอด และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงรักษามรดกความแข็งแกร่งเอาไว้พร้อมเพิ่มความสบายในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก จี๊ปยังคงความเป็นเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมดุดันแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการปรับแต่งเล็กๆ ที่ทำให้ดูสดใหม่ และดุดันขึ้นกระจังหน้าช่อง เจ็ด ช่องอันเป็นเอกลักษณ์ถูกปรับเล็กน้อย เพื่อให้ลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคงบ่งบอกความเป็นจี๊ปได้ทันทีไฟหน้าและไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่บางเฉียบ ให้ความโมเดิร์นโดยไม่ทิ้งความแข็งแรงซุ้มล้อกว้างขึ้น และมีล้ออัลลอยให้เลือกมากขึ้นทั้งขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วระบบหลังคาและประตูที่ถอดออกได้ ก็ได้รับการพัฒนาให้ใช้งานง่ายขึ้นเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถแปลงโฉมเป็นรถเปิดโล่ง พร้อมลุยได้ระยะใต้ท้องรถสูง และยังมีแผ่นกันกระแทกเสริมความมั่นใจในการบุกเส้นทางโหด ด้านสมรรถนะรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงเป็นจุดเด่น Wrangler มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังราว สามร้อย แรงม้าเน้นทั้งแรงและความประหยัดสำหรับคนที่ต้องการความแรงมากขึ้น ก็มีเครื่องยนต์ วี หก สามจุดหก ลิตร ปรับปรุงแรงบิดให้ดีกว่าเดิม และยังมีรุ่น Plug-in Hybrid สี่ เอส อี ที่ผสานพลังงานไฟฟ้ากับน้ำมันให้แรงบิดมหาศาลสำหรับการออฟโรด พร้อมลดมลพิษ ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำงานรวมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงของจีที่เลือกโหมดได้ทั้งโคลนหิมะทราย และปีนหินรุ่นท็อปยัดงมาพร้อมดิฟล็อกล้อช่วงล่างที่ยืดหยุ่นมากขึ้น และความสามารถในการลุยน้ำลึกได้ถึง แปดสิบหก เซนติเมตร ส่วนการขับบนถนนดำก็มั่นคงขึ้น จากการปรับพวงมาลัยและช่วงล่างใหม่ เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Wrangler ปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับความหรูและเทคโนโลยีอย่างชัดเจน วัสดุพรีเมียมมากขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ พร้อมหน้าจอสัมผัส Uconnect ขนาดใหญ่ สิบสอง สาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมแท่นชาร์จไร้สาย และพอร์ต ยู เอส บี หลายจุดเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้นั่งสบายในระยะทางไกลรุ่นสูงๆ ยังมีเบาะหนังเบาะปรับอุ่น และระบายอากาศ รวมถึงชุดเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Alpine ที่น่าประทับใจผู้โดยสารตอนหลังก็ได้พื้นที่วางขามากขึ้น ทำให้ใช้งานในครอบครัวได้สะดวกกว่าเดิม โดยไม่เสียความเป็นรถสายลุย ในเรื่องราคา จี๊ปแรงเกลอร์ สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทต้นๆสำหรับรุ่นเริ่มต้น ส่วนรุ่น Sahara และ Rubicon อยู่ราวๆ หนึ่งจุดแปด สอง ล้านบาท รุ่นท็อป Rubicon สามร้อยเก้าสิบสอง ที่มาพร้อมเครื่อง วี แปด และออปชั่นหรูหราจัดเต็มราคาทะลุไปกว่า สองจุดแปด ล้านบาท หากมองถึงความอเนกประสงค์ที่ผสมผสานระหว่างสาย ลุยความสะดวกสบาย และสไตล์ อันเป็นเอกลักษณ์ Wrangler ยังคงเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่ครบที่สุดในตลาด นี่คือรีวิวแบบละเอียดของ จี๊ป แรงเกลอร์ สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบความผจญภัย ความสวยดุดัน และสมรรถนะเหนือชั้น เอส ยู วี คันนี้ยังคงเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบขอบคุณที่รับชม Ms Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อรับชมรีวิวรถแบบจัดเต็มอีกมากมายครับ